สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อบุญจันทร์ เมื่อกี้ครับพ่อบุญจันทร์แกก็ถูกเลขเก้าสิบคือเลข เลขที่บ้านของเพิ่นนะครับ เพิ่นฝันยามใดคือเพิ่นจะมักซื้อเลขเกี่ยวกับบ้านเลขที่ของเราเนาะคือ หนึ่งศูนย์เก้าเลขมันออกเก้าสิบครับ แต่ว่าเพิ่นฝันว่าผีน่ะมาขอนอนบ้านบ้านสองหลังครับแต่ว่าบังเอิญครับมันมาออกบ้านของพ่อบุญจันทร์เฉยเลยครับ คือพ่อบุญจันทร์ครับแกจะมักซื้อเลขเหมือนกับพี่สา พี่สาครับแกก็จะมักซื้อเลขร้านกาแฟ ทุกครั้งทุกงวดแกจะซื้อเลขร้านกาแฟเป็นเลขมงคล พ่อบุญจันทร์แกก็มักซื้อเลขที่บ้านของแกแทบจะทุกงวดเหมือนกันครับ แล้วก็บ่ บังเอิญครับออกตลอดตลอดเลย ไอ้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ดเนี่ยมันก็ออกตลอดเลยไอ้เก้าเจ็ดเนี่ยออกตลอดเลย งวดนี้ครับพ่อบุญจันทร์แกก็ฝันฝันว่าบ้านเหาะได้ ฝันว่าบ้านเหาะได้ มันเหาะแบบลอยลงลงลงเลยซึ่งพ่อบุญจันทร์ยืนอยู่ข้างทาง บ่แม่นข้างทาง ข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนกับเป็นแม่น้ำแล้วก็ข้างๆเหมือนกับเป็นฝั่งฝั่งของแม่น้ำใช่ไหมครับ เปรียบเสมือนกับเหมือนเหมือนกับคลองน้ำเหมือนกับคลองแบบใหญ่ๆเลยครับแบบเป็นเป็นเขื่อน หลังจากที่ว่าเพิ่นถือเลขแล้วเพิ่นก็มาฝันฝันเห็นบ้านหลังนึงครับมันลอยมันเหาะอยู่ มันไม่ได้ลงมานะครับมันเหมือนกับว่าบ้านหลังนั้นคือมัน มัน ค้างอยู่บนต้นไม้ แกกับพยายามแนมอยู่ว่า บ้านผู้ใดน้อคือไปปลูกไปสร้างอยู่เทิงภูเขาใดแท้ ตอนแรกพ่อบุญจันทร์คิดว่าบ้านเนี่ยคือเขาไปปลูกอยู่บนต้นไม้ แต่แนมไปแนมมาครับเราบอกว่ามันบ่ได้ไปปลูกตัวนั้น มันบ่มีหยังเกาะเลยมันลอยองลงเองเลงอยู่บนอากาศ บ้านเหาะได้ลอยได้อยู่บนอากาศ แต่ว่ามันอยู่บริเวณอยู่บนแถวแถวไอ้ภูเขา พ่อบุญจันทร์ครับยืนอยู่แถวแบบบริเวณไอ้ ขอบ ขอบแม่น้ำขอบเขื่อนครับแนมเห็น แกพยายามเพ่งเล็งพยายามมองพยายามแบบแนมดีๆ สุดท้ายครับบ้านหลังที่เห็นครับมันเป็นบ้านของพ่อบุญจันทร์เองครับ มันเป็นบ้านของเราเองครับ แกแบบประมาณแบบตกใจเลยอุทานขึ้นไปขึ้นเลยแบบตายแล้ว บ้านกูคือไปอยู่สูงเสียนอกวะเนี่ย แกแค่ตกใจตรงที่ว่าแกจะกลับบ้านแล้วแกจะหาวิธีขึ้นไปครับแกขึ้นไปไม่ได้เพราะว่า ตรงหน้าครับมันเป็นแม่น้ำที่กว้างขวางมาก แล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆเกาะอยู่ตรงกลางแล้วก็บ้านของแกครับมันอยู่ข้างบน แกก็ไปไม่ได้ครับแกพยายามจะหาวิธีขึ้นไปบ้านแกขึ้นไปไม่ได้ ได้แค่มองครับว่ามันเป็นบ้าน แต่ทำยังไงก็ทำไม่ได้ แกบ่ฮู้สิจังไดครับจนปวดมันหัวเลยว่า โอ้ยจะได้รอดสิขึ้นเอาบ้านเจ้าของได้สิครับประมาณนั้นเห็นว่าบ้านตัวเองครับมันห่อได้ เลขที่บ้านครับก็คือหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เอาอีกแล้ว อีหยังว่าสิออกดูแท้ เก้าศูนย์ หรือจะออกศูนย์ศูนย์เก้า หรือจะมา หกศูนย์หรือศูนย์หกหรือเปล่า หรือจะมาหกหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดหรือเปล่า นี่คือเป็นคำพูดของพ่อบุญจันทร์ เม็ดเดียวหางเดียวครับก็คือเลขหนึ่งศูนย์หกนี่คือบ้านเลขที่ โอ้หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าคือบ้านเลขที่ แต่ว่าเวลาซื้อเลขครับอย่าลืมครับอย่าลืมไปซื้อ หนึ่งศูนย์เก้าบ้าง เจ็ดศูนย์เก้าบ้างเจ็ดศูนย์หกบ้างนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมไปตัดเล่น ซื้อแค่เลขตัวเดียวครับแม่งกับกราฟใส่กราฟขวามันก็หลายหางแล้ว อีกอย่างอีกอย่างหน่อยครับก็คือไม่ต้องไปหาเลขไกลนะซื้อแค่เลขทะเบียนบ้านตัวเองก็พอ มันก็ออกอยู่หันละ ความฝันของเราครับฝันบ่ยากดอกฝันสั้นฝันว่าเห็นบ้านเจ้าของครับมันมันหอได้มันลอยได้อยู่ข้างข้างบนนะครับ มันกับ ปีดซ้ายปีดขวาปีดซ้ายปีดขวาใช่ครับมันลอยไปลอยมาสินะ มองไปเอามาครับมันเป็นบ้านของพ่อบุญจันทร์เองครับ หรืองวดนี้ เราจะถือเลขใหญ่อีกบ่ เราจะถือเลขใหญ่อีกหรือเปล่า นะครับลองเบิ่งครับลองดูครับอาจจะมาก็ได้ เลขบ้านเหาะได้ก็คือหนึ่งศูนย์เก้าแต่ว่าเวลา ไปซื้อตัดเล่นครับอย่าลืมไปตัดเล่นอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้าเนาะเก้าศูนย์ออกแล้วงวดนี้อาจจะออกศูนย์เก้าก็ได้หรือจะเป็นศูนย์หกหกศูนย์ก็ได้ แต่ว่าพ่อบุญจันทร์ครับแกก็เป็นคนที่ว่าชอบเลขสามตัวเหมือนกันเพิ่นก็จะไปซื้อเลขเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์หกที่กันสินะครับหนึ่งศูนย์หกครับแกก็จะไปซื้อแบบนี้เหมือนกัน ก็ลองพิจารณาดูครับเผื่อตัวเลขหางใดหางหนึ่งมันจะมานะครับเนาะ ถ้าหากว่าถ้าเฮาครับบ่มักเลขสามตัว ก็ไปซื้อเลขสองตัวไว้บ้างก็ดีเพราะว่าเหตุผลที่ว่าพ่อบุญจันทร์ครับแกถูกเลขมาทุกงวด แกก็ซื้อเลขสามตัวเหมือนกันคือหนึ่งศูนย์เก้าแต่ว่าแกก็ไปตัดเล่นบ้างนะไปตัดเล่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ จังซี่นะครับแกก็ถูกมาเรื่อยๆ ผมเหมือนกันครับผมเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยชอบตัดเล่นเลขสองตัวเพราะว่าถ้าตัดเล่นแล้วมันจะหลายหางขนาดเลขเลขสามตัวก็ยังหางยาวเป็นหางเบาอยู่แล้วถ้าหากว่าตัดเล่นสองตัวอีกครับ พุนละพุนละ สุด สุดปัดครับกระดาษ เอ สี่ เอาเป็นว่าครับ ถ้าว่าใครฝันได้เลขตัวไหนแต่หากว่าเข้ามาเลขตัวไหนเขาก็ลองจดไว้กันเลยครับเพื่อเปรียบเทียบว่าเป็นแนวทางนะครับเนาะสิบหก <coughs> ขออภัยครับผมสิบหกเมษายนหกเจ็ดเขาก็ลองเมืองอะไรว่าถ้าเขา มาเลขตัวไหนนำอย่างเช่นว่าเขาเคยฝังความฝันเคยฟังความฝันของใครแล้วที่ว่าเคยเข้าตรงๆ เขาก็เอาความฝันของคนนั้นครับแล้วก็ตัวเลขของคนนั้นครับมาเปรียบเทียบกับตัวเลขของคนอื่นก็ได้ว่ามันจะตรงกันบ่ อย่างเช่นว่า คนนี้เคยฝันแม่นคนนี้ก็เคยฝันแม่น มันตรงกันมาก บางเทื่อมันก็อาจบ่ออกก็ได้ครับเพราะว่าคนที่หมุนหมุนสลากก็คือคนที่อยู่ข้างในแต่ว่าจริงๆแล้วครับ เขาเขาหมุนบ่ตรงกับความฝันเองครับ โอเคครับกะบ่มีหยังหลายเพราะว่าพ่อบุญจันทร์ครับแกก็ไม่ได้เล่าความฝันยาวเนาะฝันแกสั้นๆครับแกก็พูดแบบสั้นๆผมก็มาเล่าแบบสั้นๆให้ทุกคนได้พิจารณาเฉยๆครับ ออกไม่ออกคือไม่รู้ครับแต่ที่แน่ครับหลายๆคนเนาะอาจจะเคยได้ฟังผ่านหูผ่านตาว่าพ่อบุญจันทร์ครับเลขที่บ้านของแกคือหนึ่งศูนย์เก้าแกก็ถูกเลขแบบนี้ครับตลอดเลย และแกงวดนั้นครับแกเคยถูกเลขสามตัวเนี่ยหลาย สองงวดซ้อนเลยที่ว่ามันเคยออกหนึ่งศูนย์หกสองครั้งครับแกก็ถูกเลขหลายแสนเลยแหละหลายแสนเลย แล้วก็สักพักหลังนี้ครับแกก็ถูกเลขสามตัวนี่คือไม่ได้บ่อยล่าสุดครับแกไปถูกเลขศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดล่าสุดเมื่อกี้แหละ แต่ก็งวดนี้ครับไม่แน่แกก็มีเลขตัวนี้อยู่ด้วยอาจจะมาก็ได้ สามตัวตรงเนี่ย นานๆครับจะถูกทีแต่ถ้าสามตัวโต๊ดสามตัวยังครับก็ขอให้ถูกดีกว่าครับเนาะให้ถูกดีกว่าอย่างน้อยก็ได้พ่อค่าฟงค่าไฟค่าเน็ตครับ มาหนึ่งมานั่งเบิ้งจะเสียครับ เอาเป็นว่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่ความฝันไม่รู้ได้นะครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนแต่ที่สำคัญครับอยากให้ทุกคนได้ถูกเลขครับอยากให้ทุกคนถูกเลขสามตัวแล้วก็อยากให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้เฮาเป็นเน้นเลขครับเป็นเน้นเลขสองตัวเพื่อๆครับมันไม่ถูกเลขสองตัวนะอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ นะครับสิบหกเมษายนหกเจ็ดครับขอให้ทุกคนครับ มัน <coughs> มาน ซื้อเลขตัวไหนไว้ก็ขอให้ถูกครับถึงไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ให้ถูกข้างเคียงถึงรางวัล ที่ใดก็ได้ที่ให้ในพ่อแบบ เห็นเฮายิ้มได้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากขอบคุณ พ่อบุญจันทร์และก็ขอบคุณทุกคนครับซื้อเลขให้ได้จับเงินหมื่นนะครับเนาะ เงินแสนเงินล้านไปเลยครับขอบคุณหลายสวัสดีครับผม